พบกันเช่นเคยนะคะ เมนูที่แม่อ้อยจะทำก็คือแกงกะทิลูกเนียงนะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูลูกเนียงนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำ เมนูอะไรนะคะ เราต้องมาปอกลูกเนียงก่อนนะคะ นี่นะคะ ลูกเนียง ตัดตรงนี้แล้วก็ อันนี้แม่อ้อยก็ยังไม่เคยทำนะคะ อันนี้พี่ที่อยู่ทางใต้เขาส่งมาให้ค่ะ จากนราธิวาสนะคะ พอเราแกะเม็ดเสร็จนะคะ ตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนการต้มค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวแม่อ้อยจะใช้เวลาต้มประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะแม่อ้อยใส่เกลือไป1ช้อนนะคะ โอเค เดี๋ยวค่อยมาดูกันต่อค่ะ ทีนี้นะคะหลังจากที่เราต้มเสร็จนะคะเราก็ นำมาน็อกในน้ำเย็นค่ะ แม่อ้อยต้ม2รอบนะคะ คือรอบที่1นะคะ ชั่วโมงครึ่งนะคะ แล้วก็มาเทน้ำออกนะคะ แล้วก็เปลี่ยนน้ำไปใหม่ แล้วก็รอบ2แม่อ้อยต้มอีกครึ่งชั่วโมงค่ะ ทีนี้ดูนะคะว่าเวลาที่เราต้มเสร็จเนี่ยเปลือกเขาจะร่อนออกแบบนี้นะคะ นี่นะคะ อันนี้เปลือกเขานะคะ เนี่ย พอร่อนออกมาเสร็จเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันต่อนะคะ นี่นะคะหลังจากที่ เราแกะเปลือกลูกเนียงออกหมดนะคะ แล้วก็แม่อ้อยก็ผ่าครึ่งนะคะ ทีนี้เราจะมาต้มอีกรอบนึงค่ะ ใส่เกลือลงไปนะคะ นี่นะคะ เราผ่าครึ่งเรียบร้อย โอเคแม่อ้อยขอใช้เวลาต้มนะคะ ให้เขาเดือดสุดๆก่อนนะคะ เดือดได้ที่ละ ทีนี้ แม่อ้อยจะตักขึ้นน็อกน้ำเย็นนะคะ วันนี้แม่อ้อยจะมาแกงกะทิซี่โครงหมูใส่ลูกเนียงนะคะ เราใส่กะทิลงไปก่อน พร้อมพริกแกงนะคะ วันนี้เราใช้กะทิกล่อง เดี๋ยวเราจะผัดพริกแกงให้หอมก่อนนะคะ โอเค หลังจากพริกแกงเราหอมเรียบร้อยนะคะ เราจะใส่ซี่โครงหมูลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ เสร็จนะคะแม่อ้อยจะนำกะทิลงไปนะคะ ทีนี้เราก็จะเคี่ยวหมูเขาให้สุกนะคะ เดี๋ยวเติมน้ำลงไปนิดนึงค่ะ โอเค ทีนี้แม่อ้อยขอเคี่ยวหมูให้สุกนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันต่อค่ะ ตอนนี้หมูของเราก็ สุกเรียบร้อยค่ะ ทีนี้เราจะเติมกะทิลงไปอีกรอบนะคะ ทีนี้เดี๋ยวแม่อ้อยจะใส่ลูกเนียงลงไปเลยค่ะ เดือดอีกรอบนะคะ ทีนี้เราเริ่มมาปรุงเครื่องกันเลยค่ะ เพิ่มความแซ่บนัวด้วยผงปรุงรสค่ะ น้ำตาลนะคะ เพิ่มความหอมด้วยน้ำปลา ชอบรสไหนปรุงได้ตามชอบใจนะคะ เดี๋ยวเราชิมรสชาติกันดูก่อนค่ะ รสชาติเราได้ที่นะคะเราจะเติมกะทิอีกรอบค่ะ เสร็จนะคะโรยด้วยตัวนี้ค่ะ พริกแล้วก็ใบมะกรูดนะคะ เพิ่มความหอมเพิ่มสีสันให้น่ากินนะคะ ทีนี้เราก็พร้อมเสิร์ฟกันได้เลยค่ะ โอเคนะคะ เรียบร้อยนะคะสำหรับแกงกะทิลูกเนียงนะคะ ดูหน้าตานะคะ นี่ค่ะ